กระซิบรักอันลือชื่อบรรลือโลกของปู่ม่านย่าม่านที่อยู่ในภาพเขียนการกระซิบรักของหนุ่มสาวชาวน่าน ปรากฏเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถวัดภูมินทร์จังหวัดน่าน ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดทางด้านองค์ประกอบของภาพและสื่อทางอารมณ์ ที่วาดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ และถือเป็นไฮไลท์สำคัญที่ดึงดูดให้ใครต่อใครมาเยือนเมืองน่านเมืองที่มีความน่าอยู่ งดงามด้วยวัฒนธรรม และวิถีชีวิตคนเมืองน่านที่อบอุ่น นุ่มนวล เต็มเปี่ยมด้วยรอยยิ้ม และที่นี่หมู่บ้านถืมตอง ตำบลถืมตอง อำเภอเมือง จังหวัดน่าน เป็นชุมชนเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ณชานเมือง ด้วยผลของการพัฒนาในอดีตที่ผ่านมา ทำให้ชุมชนถืมตองประสบปัญหาหลายอย่าง ทั้งการเล่นการพนัน การทะเลาะวิวาท การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ประชาชนชาวถืมตองจึงได้รวมใจกันดำเนินกิจกรรมต่างๆอย่างสร้างสรรค์และพอเพียง จนในปัจจุบันเป็นตำบลปลอดอบายมุขในงานพิธีต่างๆ ลดค่าใช้จ่ายและอยู่แบบพอเพียง การสืบสานวัฒนธรรมชุมชนสู่ลูกหลาน การเรียนรู้จากพลังครอบครัวสู่วิถีพึ่งตนเอง บัญชีครัวเรือน การออมเงินและสวัสดิการชุมชน เกษตรปลอดสาร การสร้างเสริมสุขภาพในชุมชน การลดขยะในครัวเรือน การจัดการระบบน้ำเหมืองฝาย กิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นโดยสภาประชาชน ซึ่งเป็นการทำงานอย่างร่วมแรงร่วมใจกันของคนถืมตอง
ที่ที่ที่ผมแจ้งมานี่นะครับ ตอนนั้นว่าวันที่สิบสี่ก็มีคนเป็นเลื่อนนะ เลื่อนมาเลื่อนมา
อย่างกรณีวันที่แปดเนี่ยถ้าเขาหับเปิดแล้วเนี่ยบ่ายโมงเนี่ยใครจะเป็นคนนำเสนอในศูนย์เรียนรู้นี่
กลุ่มเป้าหมายมีสี่หมู่บ้านคือบ้านหมู่หกหมู่หนึ่งหมู่สามหมู่สี่ ดูแลไปวัดปริมาณคาร์บอน
ด้วยหัวใจของสภาประชาชนถืมตอง คือทุกคนมุ่งหวังจะลุกขึ้นมาจัดการชุมชนด้วยตนเอง หรือที่เรียกว่า อู้กำเดียวกัน หมายถึงพูดคำเดียวกัน ภายใต้ความเข้าใจร่วมกัน ให้ทุกคนมีส่วนร่วม มีสิทธิ ถึงแม้จะเป็นคนที่พูดไม่เก่ง ก็ต้องมีสิทธิ์ มีโอกาสได้พูด ทั้งนี้การจัดการต้องรวมเป็นหนึ่งเดียว เมื่อคิดที่จะทำอะไร ต้องมีการพูดคุยกันเพื่อหาข้อสรุปร่วมกันนำไปสู่ความร่วมมือ ดังนั้น อู้กำเดียวกัน จึงเป็นวิธีคิดในการทำงานร่วมกันของสภาประชาชนตำบลถืมตอง
ตำบลถืมตองนี่ผมมีป่ามีป่าพื้นที่น้อยเยอะแต่ผมเคยต่อต้านแต่ผมได้รับผลกระทบอย่างหนัก กับกับตำบลเสนียนผมเพราะผมเป็นชนเผ่านะเลยทำลายป่านี่ผมเลยว่าตอนนี้ไปอ่ะโครงการขุดทองหาค่าผมจะต้องอูก็เปิดมาต้องขีดวงจำกัดเพื่อพวกชาวเขาเนี่ยอย่าไปขยายพื้นที่นะครับผมเคยอู้ตลอดนะครับเอางบอบจบ้างนะครับเอางบประมาณตั้งนอกบ้างอย่างเงินทางเด็กไม่เอาเนี่ยเงินในอยู่ดีมีสุขเนี่ยนี่ผู้ใหญ่เนี่ยสบายเลยนะครับต่อยอดได้เลยนะครับอันนี้ยังบอกเขาบอกไปสนับสนุนเลย
สภาประชาชนตำบลถืมตองประกอบด้วยสองส่วน คือส่วนแรกจะเป็นคณะกรรมการโดยตำแหน่ง ได้แก่กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบล และส่วนที่สอง คือคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้ง ได้แก่กรรมการที่สมาชิกเสนอชื่อจากสมาชิกแต่ละกลุ่มกิจกรรม ซึ่งสภาประชาชนถืมตองมีทั้งหมด สามสิบแปด คน อยู่ในตำแหน่งคราวละ สี่ ปีทั้งนี้สภาประชาชนตำบลถืมตองเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของชุมชน โดยมีแกนนำทั้งจากภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ได้แก่กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มแม่บ้าน เยาวชน อสม และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ซึ่งการรวมตัวกันเป็นสภาประชาชนตำบลถืมตอง ทำให้ชาวตำบลถืมตองเกิดการเรียนรู้ที่จะจัดการกับตนเองในทุกๆด้านร่วมกัน พร้อมทั้งเป็นไปในทิศทางเดียวกัน จากเดิมที่ทุกคนในชุมชนต่างผลักภาระเรื่องของขยะให้เป็นหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลในการจัดเก็บ จึงทำให้ทางอบต.ต้องใช้งบพัฒนาไปกับการจัดเก็บขยะในหมู่บ้าน ไปทิ้งที่หลุมขยะของเทศบาลเมืองน่าน ที่ต้องเสียทั้งค่าจัดเก็บ ค่าขนส่ง และค่ากำจัดขยะ เป็นงบประมาณ ห้าถึงหก แสนบาทต่อปี ซึ่งงบประมาณในจำนวนนี้สามารถนำมาพัฒนาชุมชนได้ด้วยเหตุนี้จึงจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พร้อมทั้งให้ข้อมูลกับชุมชนในเรื่องของการคัดแยกขยะจากครัวเรือน และจัดตั้งธนาคารขยะขึ้น ทำให้ณวันนี้สามารถลดปริมาณขยะที่ทางอบต.ต้องจัดเก็บลงมากขึ้น ในขณะที่ขยะที่ทำการคัดแยกจะนำไปขาย อีกส่วนหนึ่งก็ยังสามารถนำไปทำปุ๋ยหมัก ทำให้เกิดรายได้ ลดรายจ่ายของครัวเรือนลงด้วยความใส่ใจในการลดปริมาณขยะของชุมชน ทุกๆบ้าน ทุกๆครัวเรือน ต่างร่วมมือร่วมใจกันใช้ถุงผ้า ทดแทนการใช้ถุงพลาสติก เพื่อความสำคัญของการลดปัญหาขยะในชุมชน
เราต้องการกินทุกๆวันนะเจ้าวันละสองสักสองจ้อนนะเจ้าว่าจะเป็นของหวานของคาวหรือว่าจะเป็นของว่างก็ทั้งโปรตีนวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่สำคัญหลายชนิดนะเจ้าต่างก็จะพากันไปซึมอยู่ในถั่วถั่วทั้งนั้นนะเจ้าแล้วก็เฮาเนี่ยควรจะกินถั่วอย่างสม่ำเสมอแต่กะบ่ควรจะกินครั้งละนักๆนะเจ้าเพราะว่ามันจะมีแคลอรี่สูงก็สามารถโทรกันเข้ามาได้เลยในชั่วโมงนี้เหลือแหมสิบนาทีนะเจ้าศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด แปด ห้า ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด แปด ห้า ห้า เจ็ด เก้าไปฟังสองผลงานเพลงแล้วเดี๋ยวกลับมาสู่ในช่วงสุดท้ายของรายการเจ้า
เมื่อยุคสมัยเปลี่ยน โลกของสื่อที่เริ่มเข้ามามีอิทธิพลต่อความคิดของผู้คนในชุมชน และอาจสร้างผลดีและผลเสียให้เกิดขึ้นได้ หากไม่มีการดูแลจัดการสื่ออย่างถูกต้อง ดังนั้น ชาวตำบลถืมตองจึงจัดตั้งสถานีวิทยุชุมชน หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์ วิทยุขยายความดีเยาวชนตำบลถืมตองขึ้น เพื่อให้เยาวชนได้รู้จักใช้สื่อวิทยุมาขยายความดีงามที่เกิดขึ้นในชุมชน พร้อมทั้งยังนำข่าวดีๆจากที่อื่นๆ มาขยายให้ผู้คนในชุมชนได้รับรู้ ในขณะเดียวกันยังช่วยเฝ้าระวังสื่อร้ายและการรู้เท่าทันสื่อให้เกิดขึ้นในชุมชน
จาก เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง หากแผ่นดินถิ่นบ้านเกิดนะครับผมนันทนคนหุ่นงามคนนี้นะครับศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด แปด ห้า ห้า เจ็ด เก้านะครับยังเป็นเบอร์เก่าเบอร์เดิม อบอุ่นทั้งผู้โทรและก็อบอุ่นทั้งผู้รับนะครับโทรมา ขอบทเพลงหรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับหรือว่า ส่งความปรารถนาความ สุขความดีไปให้ใครก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ
แต่ไปแล้วสามหมื่นเมื่อกี้นี่ คนเดียว
เรียบร้อยครับ
ชุมชนถืมตองเริ่มมีการออมทรัพย์มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โดยมีเงินออมทรัพย์รวมทั้ง แปด หมู่บ้านไม่น้อยกว่า สามสิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นการออมทรัพย์ที่เกิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือกันเองในชุมชนเมื่อยามขัดสน เช่น การเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกหลาน การให้ยืมฉุกเฉินโดยไม่มีดอกเบี้ย หรือการเป็นทุนไปประกอบอาชีพ ทั้งนี้แต่ละหมู่บ้านจะมีการบริหารจัดการกันเอง นอกจากนี้อีกส่วนหนึ่งยังเพื่อเป็นการออมที่เรียกว่าสวัสดิการตำบลถืมตอง มีการบริหารจัดการโดยคณะกรรมการโครงการเพียงชุดเดียว โดยมุ่งเน้นการออมวันละบาท ทำให้ปัจจุบันมีเงินทุนหมุนเวียนกว่า หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งเป็นแนวคิดสำคัญของการพัฒนาจากการออมไปสู่การจัดสวัสดิการตำบล เพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตั้งแต่เกิดไปจนกระทั่งเสียชีวิต นับจากอดีตที่ชาวตำบลถืมตองอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขแบบพี่น้องของสังคมเครือญาติในชนบท เมื่อเวลาผ่านไปวิถีการดำรงชีวิตแบบเดิมๆเริ่มลดน้อยถอยลงไปทุกทีทุกที ทำให้แกนนำตำบลถืมตองได้พูดจาประสาคนถืมตอง ถกถึงปัญหาต่างๆของชุมชนที่เกิดขึ้น ซึ่งหากไม่รีบป้องกันไว้ อาจจะยากแก่การแก้ไข จึงเริ่มรวมกลุ่มทำกิจกรรมต่างๆอย่างหลากหลาย เพื่อช่วยกันสรรสร้างความอยู่เย็นเป็นสุขของคนในชุมชน พร้อมทั้งยังคงไว้ซึ่งวิถีธรรมแห่งวัฒนธรรมที่ดีงาม มีการสืบค้นภูมิปัญญาพื้นบ้านต่างๆมารื้อฟื้น และถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้และสืบทอด จากการที่แกนนำชุมชน ข้าราชการคนในท้องถิ่น ได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดการคิดว่า หากไม่มีการจัดการที่ดี และกำหนดเป้าหมาย ทิศทางการพัฒนาร่วมกันที่ชัดเจน ก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้ง แบ่งฝักแบ่งฝ่ายได้ อย่างที่หลายพื้นที่ประสบปัญหา จึงได้จัดเวทีเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน เกิดการจัดตั้งสภาประชาชนตำบลถืมตองขึ้น เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาตำบล ระหว่างภาคผู้นำท้องที่ ภาคผู้นำท้องถิ่น ภาคประชาชน และภาคราชการ ณ วันนี้สภาประชาชนถืมตองได้ทำหน้าที่อย่างเต็มภาคภูมิ และเป็นความภูมิใจไปจนถึงลูกหลานในอนาคต ที่จะอยู่อย่างชุมชนอยู่เย็น เป็นสุข พึ่งตัวเองได้บนวิถีพอเพียง ที่เริ่มต้นจากครอบครัวที่อบอุ่น มีความรัก ความห่วงใย คำว่าเป็นสุข หมายถึงการมีสุขภาพดี มีความสมบูรณ์ทั้งกาย ใจ และจิตวิญญาณในการดำรงชีวิต ส่วนการพึ่งตัวเองได้ หมายถึงการช่วยเหลือเกื้อกูล ช่วยผู้อื่น ด้วยการมีสวัสดิการชุมชน ความเอื้ออาทร บนวิถีพอเพียง หมายถึงความมั่นคงของชุมชน ไม่แตกระสาน ไม่ล่มสลาย สืบทอดสู่ลูกหลาน และยืนอยู่บนแนวความคิดความพอเพียงอย่างแท้จริง มาร่วมสร้างสรรค์ความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชน กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่ กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส